สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลมาขายบ้านนะคะ เป็นบ้านหรูหลังใหญ่ ที่คุณต้องตกหลุมรักตั้งแต่ก้าวแรกเลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ดีไซน์คลาสสิกหรูหรา บนพื้นที่กว้างขวาง ตกแต่งทั้งหลังด้วยไม้สักแท้ หนา สอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็หินอ่อนเกรด A แม้แต่ฝ้าเพดานยังใช้ไม้สักจริงทั้งแผ่นเลยค่ะ ภายในบ้านประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพระ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัว พร้อมบิวท์อินไม้สักทั้งหลังเลยค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะหรูหรามาก มีโรงจอดรถอยู่ในบริเวณตัวบ้านด้วยนะคะ สำหรับภายในบ้านนะคะ ก็จะบิวท์อินทั้งหลังเลยนะคะ ทั้งตู้เสื้อผ้า ทั้งชั้นวางของนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ห้องครัวนะคะ พื้นที่รอบบ้านนะคะ กว้างขวาง ร่มรื่น สำหรับบ้านเลขที่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับแปด หมู่ สาม ตำบลหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองเพชรบุรีนะคะ ทำเลดี ใกล้แหล่งท่องเที่ยว และความสะดวกสบาย ใกล้หาดหัวตาล หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ใกล้ตัวเมืองเพชรบุรี สิบห้า กิโลเมตร ไปหาดชะอำ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ใกล้กับเซเว่นอีเลฟเว่น เพียง สาม กิโลครึ่งนะคะ สำหรับบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก็จะมีโรงจอดรถนะคะ สามารถทำเป็น สนามหญ้าหน้าบ้านตรงนี้ก็ได้นะคะ ข้างๆบ้านนี้นะ แล้วก็มีมุมนั่งเล่นหน้าบ้านด้วยนะคะ ตรงศาลานั่งเล่นตรงนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะไม้นะคะ แกะสลักด้วยรูปมังกรนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะคะ ของตัวบ้านนะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นวิวท้องทุ่งนาสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศใกล้ท้องทุ่งนานะคะ รับลมเย็นๆวิวสดชื่นนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุเกรด A ทั้งหมดเลยนะคะ รีบซื้อก่อนพลาดโอกาสนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ประกาศขายที่ราคาพิเศษจากเดิมนะคะ เคยประกาศที่ เก้าล้านเก้าแสนบาทนะคะ ตอนนี้ทางเจ้าของบ้านนะคะ ลดเหลือเพียง หกล้านแปดแสนบาทเท่านั้นนะคะ ข้อดีของการตกแต่งด้วยไม้สักนะคะ ปลวกไม่สามารถกินได้นะคะ ไม้ประเภทนี้นะคะ ปลวกกินไม่ได้นะ ถ้าสนใจนะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะถ่ายมุมสูงให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวไปดูวิวน้ำพุกันนะคะ นี่นะคะ วิวน้ำพุหน้าบ้านนะคะ จากตัวบ้านมุมสูงนะคะ เราจะเห็นวิวของทะเลนะคะ เป็นทะเลหาดเจ้าสำราญทะเลหัวตาลนะคะ ลองมาดูนะคะ ถ้าสนใจเป็นราคาที่สุดพิเศษจริงๆค่ะ ซื้อไปหลังนี้คุ้มนะคะ เพราะว่าตกแต่งเรียบร้อย พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ สวยจริงนะ ต้องมาเห็นเองนะคะ อย่างที่เปิ้ลบอกนะคะ คุ้มอะค่ะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา ขายที่ราคา หกล้านแปดแสนบาทนะคะ มีกระเป๋าเพียงใบเดียวก็เข้ามาอยู่ได้แล้วนะคะ มีวิวน้ำพุหน้าบ้าน มีน้ำตกหน้าบ้านนะคะ มีศาลาให้นั่งเล่นตรงริมสระน้ำด้วยนะคะ สนใจอย่าลืมโทรมานะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ แปด แปด นะคะ เบอร์นี้สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ได้ด้วยนะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ แปด แปด นะคะ เดี๋ยวถ้าติดต่อมาจากต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่ คิว อาร์ Code ไว้ที่หน้าปกของคลิปนะคะ